ปกติไม่ค่อยจะพูดอะไรแบบนี้ แต่ก็ สักหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> อย่างน้อยมันก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ อยากจะเก็บไว้นะ นี่คือไป หรือเจ้าของช่อง Peaky Channel ในวัย 24 ปี ครับผม อยากจะฝากถึงตัวเองในวัย 30 <laughs> มันก็คงเป็นอะไรที่ น่าจะงงเหมือนกัน ว่าอยู่ๆเกิดคิดแบบนี้ได้ยังไง เอาเป็นว่า หวัดดี <laughs> เราคือนายเมื่อ 24 ปี และนายตอน 30 เป็นยังไงบ้าง เราหวังว่านายจะยังมีชีวิตอยู่ และนายน่าจะมีความสุขดี ตามเป้าหมาย ตามสิ่งที่นายวาดฝันไว้ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า นายในตอนนั้นน่ะ เป็นยังไงบ้าง จะอยู่ แบบ สุขหรือจะอยู่แบบทุกข์ เราก็ไม่รู้ แต่นั่นก็คือเรา ชีวิตเรามันมีแต่เรื่องดราม่า มีแต่เรื่องปัญหาชีวิตมากมาย นายพยายามหนีออกจากปัญหา หนีจากทุกอย่าง ออกมา แต่มันก็ หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ สุดท้ายนายก็ต้องเผชิญแล้วก็ เจอเรื่องแบบนั้น เรื่องที่นายเจอในวัย 24 ปี มันก็คงจะเป็น เรื่องที่จุกอกเหมือนกัน มันก็ ยากที่จะอธิบาย แต่ ก็ยังโอเค ก็ยังแฮปปี้ ชีวิตมันก็ไม่ได้เศร้าเสมอไป เราหวังว่าใน วัยที่นายอายุ 30 นายจะยัง แฮปปี้กับชีวิต และหวังว่านายจะแฮปปี้มากกับชีวิต คือนายไม่จำเป็นต้องไปตั้งเป้าหมายชีวิตที่สวยหรูอะไร นายก็แค่ทำไปตามที่ ใจของนายนั้น อยากจะทำ ฉันไม่รู้นะว่า นายในวัย 30 ยัง มีคนรักหรือ ยังเป็นโสดอยู่หรือเปล่า เราก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าอยู่ในวัยนั้นก็ อาจจะมีแล้วมั้งความรัก หรือไม่นายก็อาจจะมี แรงจูงใจอะไรบางอย่าง ค่อนข้างเป็นอะไรที่พูดยากเหมือนกันนะ ที่ ต้องมาคุยหน้ากล้องเกี่ยวกับตัวเอง และต้องบอกตัวเองในวัย 30 ซึ่งมันก็คงจะเป็นอะไรที่ ทำใจลำบากนิดนึง สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือการร้องไห้หน้ากล้อง เราเชื่อว่านายรู้ นายรู้มาเสมอ การ ร้องไห้หน้ากล้องเป็นอะไรที่ดูน่าเกลียดมาก นายพยายามที่จะ ทำตัวเองให้ดีแล้ว แต่มันไม่ได้จริงๆ <laughs> มันไม่อยากให้ใครอื่น มันไม่อยากให้ใครหรือคนอื่นเข้ามาเห็นว่า นายมันอ่อนแอ นายพยายามแข็งแกร่งเสมอเว้ย แต่ไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์ตนเพื่อใคร ซึ่ง มันก็ควรที่จะเป็นอย่างนั้น เพราะว่านายก็รู้ว่า โลกจริงๆอ่ะ มันก็มีแค่ตัวเรา มันมีแค่เราเท่านั้น เราเกิดมา ก็อยู่ตัวคนเดียว และนายก็อยู่ตัวคนเดียวมาเสมอ จนกระทั่งนายได้มีเทคโนโลยี มี YouTube มีนู่นนี่นั่นเข้ามามากมาย มันก็เลย ทำให้เราได้รู้จักคนมากขึ้น เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ในวัย 30 นายจะมีเพื่อนอยู่อีกกี่คน เพราะว่าแค่ตอนนี้ก็น้อยนิดมากพอแล้ว <laughs> แต่ทุกคนก็จริงใจ แล้วก็ support เราเสมอ นายจะมีน้อง ที่คุยด้วยกันนะตอนนี้ เหลืออีกกี่คน เราก็ไม่รู้ แล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่า ภายในอนาคต นายจะมีแฟน นายยังมีแฟนเป็นคนปัจจุบันหรือเปล่า หรือ จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เราก็ไม่รู้ เพราะนั่นก็คืออนาคตของเรา ที่เรา ในวัย 24 พูดถึง และนายในวัย 30 กำลังดูเราอยู่ ซึ่งมันก็คงเป็นอะไรที่ โอ้โห <laughs> พูดยากเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดนายโสด นายก็ คิดไปแล้วว่าจะทำยังไง นายมี จุดประสงค์ของนาย นายมีแผนของนาย นายก็คือ มีชีวิตต่อไปให้ดีที่สุด พยายามรักษาชีวิตและสุขภาพให้ได้มากที่สุดนะ ไม่รู้หรอกว่าในวัย 30 เราจะปล่อยตัวได้ขนาดไหน แต่ในวัย 24 ปี พยายามดูแลรักษาร่างกายนี้ให้ดีที่สุด พยายามลดอะไรหลายๆอย่าง ความเร็ว บนท้องถนน ความประมาท ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าเกิดเราลดมันได้ เราก็ยังมีชีวิตรอด เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่า ในช่วงวัย 24 ของเราเนี่ย จนจะย่างเข้า 25 เนี่ย เราจะมีชีวิตรอดอยู่ได้นานแค่ไหน แต่เราก็จะพยายามรักษาชีวิตของเราให้ได้นานที่สุด แล้วก็ อยากจะแฮปปี้กับชีวิตให้ได้มากที่สุด อะไรที่ มันอึดอัดใจ หรืออะไรบางอย่าง ก็ขอให้ระบายมันออกมา ไม่ว่าระบายกับอะไรก็ตามแต่ แต่ เราจะไม่ระบายกับคนอีก เพราะนายก็รู้ นายก็เป็นคนหัวร้อนเหมือนเรา และเราก็คือคนหัวร้อนแบบนาย ในวัย 30 เราหวังว่านายในวัย 30 คงจะสุขุม สุขุมกว่านี้เยอะ แล้วคงอาจจะไม่ได้มาเฮฮาปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ยมากมาย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่านายจะมีหน้าที่การงานที่ดีขนาดไหน แต่ก็ขอให้ ทุกคน เขา พยายามเข้าใจนาย ไม่จำเป็นต้องให้ใคร มาปลอบใจ เพราะว่านายก็เดินด้วยตัวคนเดียว และนายก็ แข็งแกร่ง นายจัดการอารมณ์ได้นะ ตอนนี้ นายจัดการอารมณ์ได้ดี แต่มันก็มีหลุดบ้าง <laughs> มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ มันก็แอบหลุดบ้าง แต่ก็จะพยายามไม่พานมากเกินไป เพราะว่ามันก็เป็นผลเสียของเรา ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่เรามาอัดคลิปเนี่ย มันเหมือนเป็นการบ่น เหมือนเป็นการระบายอะไรหรือเปล่า ก็คือ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่า ก็นั่นแหละ นั่นคือ สิ่งที่อยากจะบอกนาย รักษาสุขภาพให้ดีนะ อยู่ต่อไป ไม่รู้ว่าจะต้องอยู่ได้นานแค่ไหน ออกไปใช้ชีวิต และขอให้มีความสุข โชคดี แล้วเราจะรอดูนายในวัย 30 ที่จะบอกตัวเองในวัย 40 50 ต่อไป เราหวังว่าณตอนนั้นนายก็ คงจะมีชีวิตที่ดีนะ เพราะว่านายก็ไม่ค่อยได้สุงสิงกับ สิ่งมึนเมาแสงสีเท่าไหร่ ชีวิตนายมันเต็มไปด้วยสีเทาและสีขาวปะปน แต่ก็ <laughs> อยู่ต่อไป ชีวิตนายกำลังจะดีขึ้น เราเชื่ออย่างนั้น แล้วไว้เจอกันนะ <laughs> เราไม่รู้หรอกว่า ในวัย 30 เราจะมีท่าปิดตัวยังไง แต่ณปัจจุบันอายุ 24 ขอแค่นี้พอ